Thing about taxidermy.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ติดตาม Voice of America ทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ โดยวันนี้มีผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลและคุณทรงพจน์สุภาผลร่วมกันดำเนินรายการครับสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ เบนจามินเนทันยาฮูเล็งรุกคืบเข้าราฟาขณะที่การเจรจาหยุดยิงยังดำเนินต่อไป โวลดิเมียร์ เซเลนสกี้ยังหวังให้รัสเซียยอมตกลงรับแผนสันติภาพยูเครน นิกกี้ เฮลีย์ยันจะเดินหน้าสู้ทรัมป์ต่อไปเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันลงเลือกตั้งประธานาธิบดี และออพเพนไฮเมอร์เหมารางวัลใหญ่จากเวที SAG Awards ไปอีกชุด และเสริมข่าววันนี้ครับ ครบรอบ 2 ปีสงครามยูเครน เคียฟจะยันรัสเซียไว้ได้นานแค่ไหน รวมทั้งรายงานนักวิจัยใช้ดาวเทียมและเลเซอร์ช่วยประเมินมวลหิมะจัดสรรงบทรัพยากรน้ำในพื้นที่ประสบภัยแล้ง ติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA Thai กรุงวอชิงตันครับ ครับเริ่มแรกต้องไปติดตามสถานการณ์ที่ฉนวนกาซากันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ครับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวในวันอาทิตย์นะครับว่าตนกำลังผลักดันการดำเนินการตามแผนรุกคืบเข้าไปในเมืองราฟาทางใต้ของฉนวนกาซาเพื่อกำจัดกลุ่มฮามาสให้สิ้นซากนะครับแม้ว่าความพยายามเจรจาแผนหยุดยิงรอบใหม่กำลังเดินหน้าอยู่ขณะที่ยังมีการสู้รบอย่างหนักทั่วกาซาโดยผู้นำอิสราเอลกล่าวว่าตนจะเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องด้านการทำสงครามในสัปดาห์นี้เพื่ออนุมัติแผนปฏิบัติการในราฟานะครับเนทันยาฮูระบุระหว่างการให้สัมภาษณ์ในรายการ Face the Nation ทางสถานีโทรทัศน์ CBS ของสหรัฐว่าทันทีที่กองทัพอิสราเอลเริ่มปฏิบัติการราฟาที่ซึ่งชาวปาเลสไตน์กว่า 1 ล้านคนลี้ภัยสงครามอยู่นั้นชัยชนะของอิสราเอลในกาซาก็จะมาถึงภายในไม่กี่สัปดาห์นายกรัฐมนตรีอิสราเอลกล่าวด้วยว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าข้อตกลงหยุดยิงและการปล่อยตัวประกันจะได้ข้อสรุปจากการหารือรอบใหม่ที่กาตาร์หรือไม่นะครับและว่าหากอิสราเอลยอมรับข้อตกลงหยุดยิงขึ้นมาแผนการบุกราฟาจะถูกเลื่อนออกไปแต่ก็จะต้องเกิดขึ้นอยู่ดีนะครับแต่หากเราไม่ยอมรับข้อตกลงเราก็จะเดินหน้าบุกราฟาต่อไปเช่นกันครับ
ขณะเดียวกันนะครับเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาว กล่าวระหว่างร่วมรายการ Meet the Press ทางสถานีโทรทัศน์ NBC ว่าเนทันยาฮูยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดแผนการเกี่ยวกับการโจมตีราฟาและแผนการอพยพชาวปาเลสไตน์ต่อกรุงวอชิงตันเลยครับซัลลิแวนกล่าวว่า เรากำลังพูดถึงประชาชนกว่าล้านคนที่ถูกบีบให้หนีมาอยู่ในพื้นที่เล็กๆในกาซาเพราะปฏิบัติการทางทหารที่จุดอื่นๆและบอกด้วยว่าดังนั้นเราจึงแสดงความชัดเจนแล้วว่าเราไม่เชื่อว่าควรมีการเดินหน้าปฏิบัติการทางทหารครั้งใหญ่ในราฟาถ้ายังไม่มีแผนงานที่ทำได้จริงและมีความชัดเจนออกมาเพื่อปกป้องพลเรือนเหล่านั้นเพื่อพาพวกเขาไปยังที่ปลอดภัยและจัดหาอาหารเครื่องนุ่งห่มและที่พักให้กับพวกเขาและเราก็ยังไม่ได้แผนงานที่ว่านี้เลย เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับอิสราเอลตกลงที่จะส่งทีมเจรจาไปยังกาตาร์เพื่อร่วมหารือเพิ่มเติมขณะที่กลุ่มฮามาสเปิดเผยว่าฝ่ายตนไม่ได้เข้าร่วมกับการพูดคุยครั้งล่าสุดนี้ที่มีสหรัฐอียิปต์และกาตาร์เป็นตัวกลางจัดขึ้นแต่ชี้ว่ารายละเอียดของข้อตกลงที่กำลังมีการหารือกันอยู่นี้ดูจะตรงกับเงื่อนไขความต้องการส่วนใหญ่ที่ทางกลุ่มเสนอไปครับ เจ้าหน้าที่อาวุโส รัฐบาลอียิปต์รายหนึ่งเปิดเผยวันเสาร์ด้วยว่าร่างข้อตกลงหยุดยิงรอบใหม่นี้มีการเสนอให้ฮามาสปล่อยตัวประกันที่เป็นผู้หญิงและคนชราจำนวน 40 คนจากทั้งหมดราว 100 คนที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่เพื่อแลกกับนักโทษชาวปาเลสไตน์จำนวน 300 คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงผู้เยาว์และคนชราที่อิสราเอลคุมขังไว้ นอกจากนั้นยังมีเงื่อนไขการพักการสู้รบเป็นเวลา 6 สัปดาห์เพื่อเปิดทางให้รถบรรทุกนับร้อยคันสามารถนำส่งความช่วยเหลือด้านอาหารและด้านมนุษยธรรมต่างๆเข้าไปในกาซาได้ทุกวันโดยในระหว่างการหยุดพักรบนี้จะมีการเดินหน้าเจรจาการปล่อยตัวประกันเพิ่มเติมรวมทั้งเรื่องของภาวะหยุดยิงถาวรต่อไปด้วยครับคุณทรงพจน์
ครับไปทางยูเครนบ้างนะครับ ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้หวังที่จะเห็นการประชุมสุดยอดสันติภาพที่สวิตเซอร์แลนด์เป็นเจ้าภาพ หยิบยกวิสัยทัศน์ของยูเครน เกี่ยวกับการสิ้นสุดของสงครามที่เกิดจากการรุกรานของรัสเซียที่ดำเนินมากว่า 2 ปีนะครับ รวมทั้งการนำเสนอรายละเอียดจากฝ่ายตนให้ทางกรุงมอสโกพิจารณา ประธานาธิบดีเซเลนสกี้พูดถึงประเด็นดังกล่าวขณะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่กรุงเคียฟในวันอาทิตย์ โดยบอกว่าตนหวังที่จะเห็นแผนสันติภาพที่ว่านี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นภายในฤดูใบไม้ผลินะครับ อันดรีเยอร์มักหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ทำงานของเซเลนสกี้กล่าวด้วยว่ามีความน่าจะเป็นที่ยูเครนและบรรดาหุ้นส่วนประเทศต่างๆ จะเชิญรัสเซียมาร่วมการประชุมสุดยอดในอนาคตเพื่อหารือการยุติการรุกรานของกรุงมอสโก ภายใต้เงื่อนไขที่กรุงเคียฟเสนอนะครับ เยอร์มักกล่าวในวันอาทิตย์ด้วยว่ายังอาจมีรูปการที่เราร่วมกันเชิญตัวแทนของสหพันธรัฐรัสเซีย เพื่อมาร่วมฟังการนำเสนอแผนงานในเงื่อนไขที่ว่าใครก็ตามที่เป็นตัวแทนของประเทศผู้รุกรานในเวลานั้น มีความต้องการอย่างแท้จริงที่จะยุติสงครามนี้และนำพาสันติภาพกลับคืนมานะครับ ขณะเดียวกันประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ย้ำระหว่างการแถลงข่าวนะครับว่า ชัยชนะของยูเครนในสงครามต่อต้านการรุกรานของรัสเซียนั้นจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการสนับสนุนจากชาติตะวันตก พร้อมกล่าวเสริมว่าตนรู้สึกมั่นใจเกี่ยวกับโอกาสที่กรุงเคียฟจะได้รับขีปนาวุธพิสัยไกลจากพันธมิตรและหุ้นส่วนต่างๆด้วย ผู้นำยูเครนกล่าวว่าตนเชื่อมั่นว่าสภาคองเกรสจะอนุมัติงบช่วยเหลือทางทหารและความช่วยเหลือทางการเงินก้อนใหม่ให้กรุงเคียฟนะครับแต่ก็ชี้ว่ายูเครนต้องการให้การตัดสินใจที่ว่านี้เกิดขึ้นภายใน1เดือน เซเลนสกี้เปิดเผยว่านับตั้งแต่รัสเซียเปิดฉากรุกรานมีทหารยูเครนเสียชีวิตไปแล้ว 31,000 คน ถือเป็นตัวเลขอย่างเป็นทางการครั้งแรกในรอบหลายเดือนนะครับแต่ผู้นำยูเครนก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าตนไม่สามารถเปิดเผยตัวเลขของทหารที่ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากข้อมูลดังกล่าวจะเป็นตัวช่วยให้รัสเซียวางแผนรบได้นั่นเองครับ
ครับขณะเดียวกันนะครับรัสเตม อูเมรอฟรัฐมนตรีกลาโหมยูเครนเปิดเผยในวันอาทิตย์ว่าครึ่งหนึ่งของความช่วยเหลือทางทหารที่ชาติตะวันตกจะส่งให้ยูเครนจะมาถึงช้ากว่าที่สัญญาไว้ซึ่งประเด็นนี้จะเป็นผลเสียต่อการวางแผนทางทหารของยูเครนและอาจนำมาซึ่งการสูญเสียชีวิตของเหล่าทหารได้ครับ ในช่วงเช้าวันอาทิตย์อูเมรอฟและโอเล็กซานเดอร์ซิริสกี้ผู้บัญชาการทหารบกยูเครนเดินสายเยี่ยมแนวหน้าของการรบในช่วงที่กองทัพยูเครนกำลังประสบปัญหาขาดแคลนอาวุธยุทโธภัณฑ์อย่างหนักท่ามกลางการโจมตีอย่างต่อเนื่องจากรัสเซียเข้ามายังภูมิภาคทางตะวันออกของประเทศนะครับ ในเวลานี้นะครับงบช่วยเหลือมูลค่า 61,000 ล้านดอลลาร์ที่ประธานาธิบดีโจไบเดนสัญญาจะมอบให้กรุงเคียฟยังคงติดอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐขณะที่รัสเซียเดินหน้ายิงปืนใหญ่และส่งจรวดเข้าโจมตีพื้นที่ทางใต้และตะวันออกของยูเครนอย่างต่อเนื่องจนถึงวันอาทิตย์ โดยเจ้าหน้าที่ยูเครนเปิดเผยว่ามีพลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อย2คนและบาดเจ็บอีก8คนจากการโจมตีเข้าใส่เขตปกครองซาปอริเซียและเคอร์ซอนครับ อย่างไรก็ดีนะครับเจค ซัลลิเวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงประจำทำเนียบขาวระบุระหว่างการให้สัมภาษณ์ในรายการ Meet the Press ทางสถานีโทรทัศน์ NBC ในวันอาทิตย์ว่าตนมั่นใจว่ายูเครนจะเป็นผู้มีชัยในสงคราม ตราบใดก็ตามที่ยูเครนได้รับ ยุทโธปกรณ์ที่ต้องการพร้อมเรียกร้องให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเร่งผ่านร่างกฎหมายความช่วยเหลือที่วุฒิสภาสหรัฐลงมติอนุมัติส่งต่อมาให้แล้วด้วยครับ และสงครามยูเครนที่ดำเนินมาครบรอบ2ปีในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ยังเป็นสิ่งที่หลายคนจับตาดูเพราะว่าอนาคตของประเทศนี้ยังคงแขวนอยู่บนเส้นด้ายเนื่องจากการขาดแคลนทั้งกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์ในการรับมือการรุกรานของรัสเซียนะครับและประเด็นนี้มีรายละเอียดอย่างไรติดตามได้จากคุณทรงพจน์ สุภาผลที่มีรายละเอียดของ AP มานำเสนอนะครับ
ครับต้องบอกนะครับว่าในช่วงปีแรกของการรุกรานประเทศเพื่อนบ้านอย่างยูเครนนะฮะกองทัพรัสเซียได้รับชัยชนะต่อเนื่องนะครับยึดพื้นที่ของยูเครนไปได้เกือบ1ใน4เลยทีเดียวนะครับแต่หลังจากนั้นปีที่2ยูเครนก็เริ่มปฏิบัติการโต้กลับแล้วก็ยึดพื้นที่คืนมาได้บางส่วนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมาถึง ในขณะที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่3นะครับก็คือ ในสัปดาห์หน้า
ครับ
ดูเหมือนยูเครนจะกลับมาเป็นฝ่ายถอยร่นอีกครั้งครับคุณนพรัตน์พร้อมกับปัญหาท้าทายทั้งในด้านกำลังพลอาวุธและกระสุนตลอดจนความช่วยเหลือต่างๆที่เคยหลั่งไหลเข้าไปก็เริ่มเหือดแห้ง
อืม
นำไปสู่คำถามหลายประการต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ต่อสงครามยูเครนนะครับ
ครับ
อันดับแรกที่จะพูดถึงนะครับคุณนพรัตน์เรื่องของสถานการณ์ในปัจจุบัน
อืม
แนวรบด้านตะวันออกของยูเครนตึงเครียดอีกครั้งนะครับหลังจากที่รัสเซียได้รับชัยชนะในหลายพื้นที่ทำให้กองทัพยูเครนเนี่ยต้องกลายเป็นฝ่ายถอยร่นประกอบกับทรัพยากรทางทหารที่ลดน้อยลงและการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของกองทัพเมื่อเร็วๆนี้ก็ยิ่งทำให้เกิดคำถามว่ายูเครนจะสามารถ รับมือกับรัสเซียในระยะยาวได้อีกนานแค่ไหนนะครับพลเอกริชาร์ดแบรอนส์แห่งกองทัพอังกฤษบอกว่าจากสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่มีฝ่ายไหนชนะหรือแพ้และไม่มีฝ่ายไหนยอมถอดใจง่ายๆแม้ทั้งสองฝ่ายต่างประสบปัญหาขาดแคลนกำลังพลและก็อาวุธนะครับกองทัพยูเครนต้องบอกว่าประสบความยากลำบากหลังจากที่ทุ่มสรรพกำลังในปฏิบัติการโจมตีโต้กลับเมื่อช่วงฤดูร้อนปีที่แล้วแต่ไม่สามารถสร้างความก้าวหน้าครั้งใหญ่ได้นะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนยุทธศาสตร์ไปเน้นการตั้งรับเมื่อปลายปีที่ผ่านมา แต่เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับกองทัพรัสเซียยึดเมืองอัฟดีอิฟกาได้จากการโจมตีทุกทิศทางถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของรัสเซียในรอบ 6 เดือนและก็เป็นสิ่งยืนยันนะครับว่าโมเมนตัมตอนนี้กำลังกลับไปอยู่กับทางรัสเซียอีกครั้ง
ครับ
อย่างไรก็ตามยูเครนก็ประสบความสำเร็จจากการโจมตีระยะไกลใส่กองบัญชาการกองทัพรัสเซียในทะเลดำนะครับใกล้กับแคว้นไครเมียที่รัสเซียยึดครองไปทำลายเรือรบรัสเซียไปหลายลำแล้วก็ทำให้เรือ1 ใน 3ของกองทัพเรือรัสเซียในทะเลดำใช้การไม่ได้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงจำนวนผู้เสียชีวิตในรอบ 2 ปีที่ผ่านมาบ้างนะครับคุณนพรัตน์รัสเซียและยูเครนไม่ได้ออกมาเปิดเผยจำนวนผู้เสียชีวิต
ครับ
ที่แน่นอนนะฮะแต่ที่ชัดเจนก็คือมีพลเมืองชาวยูเครนเสียชีวิตไปแล้วหลายหมื่นคน
อืม
และเมื่อปีที่แล้วรายงานวิเคราะห์เชิงสถิติเกี่ยวกับจำนวนผู้เสียชีวิตในสงครามยูเครนที่จัดทำโดยสื่อเมเดียโซนาและเมดูซ่าในรัสเซียนะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยทูบิงเกนในเยอรมนีบอกว่ามีชายชาวรัสเซียเกือบ 50,000 คนที่เสียชีวิตในสงครามครั้งนี้ไปแล้วนะครับ
ครับขณะเดียวกันเรื่องของการขาดแคลนทั้งกำลังพลและอาวุธของยูเครนส่งผลต่อการสู้รบจากนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ต้อง พูดถึงนะฮะว่าปัญหาขาดแคลนตอนนี้กำลังเกิดขึ้นแล้วก็เป็นปัญหาหนักของยูเครนแล้วมีการพูดถึงว่าหากไม่มีกำลังเสริมเนี่ยแนวรับของยูเครนก็อาจจะเปราะบางและก็อาจจะถูกรัสเซียโจมตีพังทลายได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่ารัสเซียเนี่ยระดมถล่มด้วยอาวุธอย่างหนักเพราะว่ารัสเซียมีอาวุธที่เหนือกว่านะครับตอนนี้แล้วก็คาดว่าขณะนี้กองทัพยูเครนเนี่ยขาดแคลนกำลังพลโดยเฉลี่ยนะครับประมาณ
อืม ครับ อืม
25% ในทุกกองพันเลยทหารที่มีอยู่ส่วนใหญ่ก็เหนื่อยล้าแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจากการยกระดับการโจมตีของรัสเซียด้วย
อืม ครับ
ผู้บัญชาการกองทัพยูเครนบอกนะครับว่าเวลานี้ไม่มีทหารพอสำหรับการขุดสนามเพาะหรือใช้ปฏิบัติการเชิงรุกอีกต่อไปดังนั้นเนี่ยจะต้องปรับมาใช้ยุทธศาสตร์ตั้งรับเน้นรักษาชีวิตของทหารเอาไว้แทนแม้จะต้องยอมสูญเสียดินแดนบางส่วนก็ตามนะครับผู้นำกองทัพยูเครนบอกว่าจำเป็นต้องมีกำลังเสริมอีกประมาณ 450,000 ถึง 500,000 คนนะครับสำหรับการทำสงครามขั้นต่อไป ซึ่งแน่นอนเป็นไปได้ยากนะครับแต่ว่าหากทำได้จริงนะฮะคือได้มาอีก 500,000 คนเนี่ยยูเครนก็ยังคงมีกำลังพลน้อยกว่ารัสเซียหลายเท่านะครับคุณนพรัตน์
ครับ
ในส่วนของปัญหาขาดแคลนอาวุธและกระสุนกองทัพยูเครนใช้วิธีจำกัดจำนวนกระสุนที่ส่งไปยังแนวหน้าเพื่อรักษาคลังกระสุนสำรองเอาไว้ให้นานที่สุดนะครับเพื่อจะให้ได้ทำสงครามได้นานได้ในระยะยาวขณะที่การขอความช่วยเหลือด้านอาวุธไปยังสหรัฐและสหภาพยุโรปก็ไม่ได้รับการตอบสนองตามที่มีการรับปากไว้นะครับผู้บัญชาการกองทัพยูเครนบอกว่าเวลานี้ยูเครนขาดแคลนกระสุนเกือบทุกประเภทโดยเฉพาะกระสุนปืนใหญ่พิสัยไกลที่ใช้ทั้งในด้านการป้องกันทหารราบและโจมตีกองกำลังศัตรูนะครับพลเอกแบรอนส์แห่งกองทัพอังกฤษบอกว่ารัสเซียได้สั่งเร่งผลิตกระสุนปืนใหญ่ได้ถึง
ครับ
5,000 ลูกต่อวันนะครับซึ่งแม้ยูเครนจะเร่งเพิ่มการผลิตกระสุนในประเทศเช่นกันแต่ก็ยังไม่สามารถตามรัสเซียได้ทันนะครับตอนนี้
ครับทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือถ้าชาติตะวันตกลดการให้ความช่วยเหลือจริงเนี่ยจะมีผลกระทบอย่างไรตามมาบ้างครับ
ครับแน่นอนนะฮะต้องมีผลกระทบมากมายเลยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยยูเครนพึ่งพาความช่วยเหลือด้านอาวุธจากพันธมิตรชาติตะวันตกและก็องค์กรระหว่างประเทศนะครับในการรับมือรัสเซีย หากความช่วยเหลือที่ว่านี้หดหายไปนะครับ
ครับ
แน่นอนยูเครนจะไม่สามารถรับมือกับสงครามในระยะยาวได้ นอกจากนี้ยังมีผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อประชาชนยูเครนที่ตกอยู่ในภาวะยากลำบากจากความขัดแย้งด้วยนะครับ เมื่อต้นเดือนนะฮะยูเครนก็สามารถถอนหายใจได้บ้างนะครับคุณนพรัตน์เมื่อทางสหภาพยุโรปเนี่ยอนุมัติให้ขยายความช่วยเหลือมูลค่า
ครับ
54,000 ล้านดอลลาร์ให้แก่ยูเครนแต่คราวนี้ความช่วยเหลือจาก
อืม
EU ดังกล่าวเนี่ยเน้นไปทางด้าน การฟื้นฟูประเทศเน้นไปทางด้านทางเศรษฐกิจแล้วก็ การ มนุษยธรรมแต่ว่าสิ่งที่ผู้นำยูเครนต้องการจริงๆคือมาตรการช่วยเหลือทางทหารนะครับจากสหรัฐมูลค่า
ครับ
60,000 ล้านดอลลาร์ที่ตอนนี้ยังติดชะงักอยู่ในรัฐสภาอเมริกันนะครับ
อืม
ก็เป็นความช่วยเหลือที่จะนำไปซื้ออาวุธจากบริษัทอเมริกันเองแล้วก็การรับการฝึกฝนทางทหารและการสนับสนุนด้านข่าวกรองจากกองทัพสหรัฐนั่นเองครับคุณนพรัตน์
ครับขอบคุณมากครับคุณทรงพจน์ก็ต้องติดตามดูต่อไปนะครับสถานการณ์การรบในยุโรปจะเป็นไปอย่างไรนะครับขณะที่ทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยกรุงวอชิงตันนะครับยังมีประเด็นข่าวสารอื่นๆน่าสนใจรออยู่ครับ ครับมาติดตามสถานการณ์การเมืองในสหรัฐกันบ้างครับนิกกี้เฮลีย์
ครับ
คู่แข่งหนึ่งเดียวของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับยืนยันว่าจะเดินหน้าสู้ต่อไปเพื่อเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันในการลงชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีปลายปีนี้แม้ว่าเธอเพิ่งจะปราชัยอีกครั้งในการเลือกตั้งขั้นต้นที่รัฐเซาท์แคโรไลนาซึ่งเป็นบ้านเกิดและก็ถิ่นเก่าของเธอเองนะครับตามรายงานของสำนักข่าว
ใช่ ครับ
AP ครับ ในการเลือกตั้งขั้นต้นที่รัฐเซาท์แคโรไลนาวันเสาร์นะครับทรัมป์เป็นฝ่ายมีชัยอีกครั้งหลังเอาชนะเฮลี่ที่รัฐไอโอวา นิวแฮมป์เชอร์ เนวาดา และหมู่เกาะเวอร์จินของสหรัฐไปได้นะครับทรัมป์ประกาศหลังการทราบผลการเลือกตั้งล่าสุดว่าตนไม่เคยเห็นพรรครีพับลิกันมีความสามัคคีมากเหมือนกับในเวลานี้มาก่อนเลยนะครับ แต่ว่าแม้เฮลี่จะเผชิญกับแรงกดดันมากขึ้นให้ยอมแพ้นะครับจากโอกาสที่เหลือไม่มากในการพลิกกลับมาเป็นตัวแทนพรรคในการลงชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้เฮลี่ก็ยืนยันกับผู้สนับสนุนในวันเสาร์นะครับว่าผลการเลือกตั้งครั้งล่าสุดไม่ใช่บทจบของเราและบอกว่าเราจะสู้ต่อไปเพื่ออเมริกาและเราจะไม่หยุดจนกว่าอเมริกาจะได้ชัยเฮลี่ก็เดินทางต่อไปยังรัฐมิชิแกนนะครับเป็นเวทีการเลือกตั้งขั้นต้นถัดไปในวันอังคารนี้นะครับในส่วนความเห็นจากหลายๆฝ่ายนะครับอย่างเช่นอาซาฮัตชินสันอดีตผู้ว่าการรัฐอาร์คันซอซึ่งถอนตัวจากการลงชิงเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันไปก่อนหน้านี้กล่าวระหว่างให้สัมภาษณ์ในรายการ State of the Union ทางสถานีข่าว CNN ว่าตนคิดว่าเฮลี่ควรสู้ต่อไปเพราะเธอได้ทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วในรัฐเซาท์แคโรไลนาตัวอดีตทูตสหรัฐประจำองค์การสหประชาชาติรายนี้ก็ประกาศจะเดินหน้าสู้ศึกต่อไปอย่างน้อยจนถึงวันที่ 5 มีนาคมซึ่งรู้จักกันในชื่อ Super Tuesday นะครับอันนี้ก็เป็นรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในสหรัฐทีนี้ต้องไปดูอีกที่หนึ่งใกล้บ้านเราบ้างนะครับเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับไปที่การเมืองกัมพูชานะครับก็ทางพรรครัฐบาลกัมพูชาก็ออกมาประกาศชัยชนะแบบถล่มทลายจากการเลือกตั้งในวันอาทิตย์นะครับเป็นการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็หมายถึงการเปิดทางให้อดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนกลับคืนสู่เวทีการเมืองอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากก้าวลงตำแหน่งผู้นำประเทศเมื่อปีที่แล้วเพื่อส่งไม้ต่อให้กับฮุนมาเน็ตผู้บุตรชายคนโตนะครับโดยหลังจากปิดหีบเลือกตั้งในวันอาทิตย์นะครับพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ CPP ประกาศชัยชนะจากการกวาดที่นั่งวุฒิสมาชิกส่วนใหญ่ได้นะครับ ศกอีสานโฆษกพรรคประชาชนกัมพูชาเปิดเผยว่าผลการนับคะแนนเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่าพรรค CPP ชนะอย่างน้อย 50 ที่นั่งจากทั้งหมด 58 ที่นั่งและก็ชัดเจนแล้วว่าฮุนเซนได้เป็นสวด้วยนะครับ โฆษกพรรคผู้นี้ยืนยันว่าในที่ประชุมสภาสูงที่คาดว่าจะมีขึ้นในเดือนเมษายนทางพรรคจะเสนอชื่อฮุนเซนขึ้นเป็นประธานวุฒิสภาซึ่งเป็นตำแหน่งที่จะทำหน้าที่เสมือนประมุขแห่งรัฐได้นะครับหากกษัตริย์กัมพูชาเสด็จออกนอกประเทศ คาดกันว่าคณะกรรมการจัดการเลือกตั้งแห่งชาติของกัมพูชาจะใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์กว่าจะประกาศผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการนะครับรายงานข่าวบอกด้วยว่าพรรคการเมือง4พรรคซึ่งรวมถึงพรรค CPP ลงสนามชิงชัยการเลือกตั้งวุฒิสภากัมพูชาในครั้งนี้นะครับ โดย 2 ใน 4 เป็นพรรคฝ่ายค้านขนาดเล็กครับ คุณนพรัตน์
ครับ ขยับไปดูเรื่องของรายงานเทคโนโลยีกันบ้างนะครับสำหรับผู้บริหารจัดการน้ำในภูมิภาคที่มีประสบปัญหาภัยแล้งนะครับ การคาดการณ์ปริมาณน้ำที่มีใช้อย่างแม่นยำถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง และผู้สื่อข่าว VOA แมตต์ ดิบโบมีรายงานเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสำรวจระยะไกลเพื่อตรวจสอบปริมาณหิมะบนเทือกเขาร็อกกี้ของสหรัฐ เพื่อใช้ในการจัดการบริหารทรัพยากรน้ำนะครับ และคุณธัญพรสุนทรวงศ์มีรายละเอียดมานำเสนอครับ
ปริมาณหิมะที่ตกบนเทือกเขาร็อกกี้ในรัฐโคโลราโดลดลงอย่างรุนแรงในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมา ส่งผลให้ปริมาณน้ำสำหรับการยังชีพลดน้อยลงในพื้นที่แห้งแล้งค่ะ
In the western United States, 60 million people depend on snowmelt for their water supply.
โนอาห์โมลอชนักวิจัยหิมะที่สถาบันวิจัยอาร์กติกแอนด์
And globally, it's a little over a billion people.
อัลไพน์แห่งมหาวิทยาลัยโคโลราโดกล่าวว่า ทางฝั่งตะวันตกของสหรัฐ ประชากร 60 ล้านคนต้องอาศัยน้ำจากหิมะที่ละลาย และทั่วโลกก็มีประชากรมากกว่า 1,000 ล้านคนที่ต้องพึ่งพาน้ำจากแหล่งเดียวกันนี้ค่ะ ทั้งนี้โมลอชใช้เทคโนโลยีการสำรวจระยะไกล เพื่อประเมินปริมาณน้ำที่จะสามารถใช้ได้เมื่อหิมะละลายลง และข้อมูลที่ ประมวลออกมาจะนำเสนอผลที่หน้าจอคอมพิวเตอร์และแสดงให้เห็นความ
But in other parts of the Colorado River Basin, we see areas
เข้มของแถบ
One of the things that's important to note.
สีโดยแถบสีน้ำเงินเข้มจะแสดงถึงบริเวณที่มีปริมาณหิมะมากกว่า ส่วนสีน้ำเงินที่อ่อนกว่าแสดงถึงปริมาณหิมะที่น้อยกว่าค่ะ นอกจากนี้การใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียม การสร้างแบบจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ และการสำรวจหิมะบนพื้นดิน ยังช่วยให้โมลอชและทีมวิจัยของเขาสามารถพัฒนาความแม่นยำของการพยากรณ์การละลายของหิมะให้แม่นยำยิ่งขึ้นได้อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้ข้อมูลที่มีการประมวลเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากสำหรับผู้บริหารจัดการน้ำเพื่อใช้ในการตัดสินใจเกี่ยวกับปริมาณน้ำและเวลาที่จะปล่อยน้ำออกจากเขื่อนค่ะ
When you improve the accuracy of the forecast, then you actually increase the efficiency at which water is allocated,
โมลอชรองศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยโคโลราโดกล่าวว่า
which is basically like introducing more usable water
เมื่อมีการพัฒนาความแม่นยำของการพยากรณ์ให้ดีขึ้นประสิทธิภาพในการจัดสรรน้ำก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย
into the system.
ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วก็เปรียบเสมือนการนำน้ำที่สามารถใช้ได้เข้าสู่ระบบได้มากขึ้น นอกจากนี้แล้วนวัตกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำแผนที่หิมะจากเครื่องบิน โดยเครื่องบินที่พัฒนาขึ้นโดยองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือนาซาใช้ไลดาร์ซึ่งเป็นเครื่องสแกนเลเซอร์ประเภทหนึ่งในการวัดปริมาณหิมะบนพื้นผิวโลกค่ะ จากนั้นหากใช้ความสูงของหิมะที่วัดได้ในฤดูร้อน แล้วลบออกจากความสูงของหิมะที่วัดได้ในฤดูหนาว ก็จะทำให้สามารถวัดความตื้นลึกของหิมะได้โดยตรงด้วยค่ะ อย่างไรก็ตาม การวัดปริมาณหิมะด้วยตนเองในการใช้เครื่องมือในการวัดนั้น ก็ยังคงให้ข้อมูลที่สำคัญอยู่นะคะ เนื่องจากความหนาแน่นของน้ำแตกต่างกันอย่างมากในเนื้อหิมะ แต่เพราะสถานที่ที่ทีมวิจัยสามารถเข้าถึงได้ยังคงจำกัดอยู่ การเพิ่มข้อมูลการสำรวจระยะไกลเข้าไปจะช่วยให้ได้ภาพที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันการที่การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ กระทบรูปแบบการเก็บข้อมูลและการวิเคราะห์ที่มีการกำหนดไว้ การคาดการณ์ปริมาณน้ำที่จะได้จากหิมะอย่างแม่นยำจึงมีความสำคัญมากขึ้น ในการตอบสนองความต้องการของผู้คนจำนวนมากที่ต้องพึ่งพาน้ำจากหิมะที่ละลายลงค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณครับคุณธัญพร ทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานชิ้นนี้และข่าวอื่นของเราได้นะครับ ที่เว็บไซต์ voathai.com และ follow เราที่ Facebook Instagram และ X VOA Thai หรือ subscribe ที่ YouTube VOA Thai รวมทั้งกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ YouTube VOA Thai Spotify VOA Thai นะครับ มาติดตามประเด็นข่าวบันเทิงกันบ้างครับแต่เป็นบันเทิงที่อิงการเมืองหน่อยนะครับเป็นเรื่องของอิสราเอลครับขู่ว่าจะถอนตัวจากการแข่งขัน
ครับ ครับ
Eurovision Song Contest เป็นการแข่งขันร้องเพลงนานาชาตินะครับ โดยเหตุผลว่าจะถอนตัวถ้าผู้จัดปฏิเสธไม่ยอมให้นักร้องตัวแทนประเทศใช้เนื้อร้องที่เตรียมมาด้วยผลว่าเนื้อหานั้นมีความเป็นการเมืองมากเกินไปครับ โดยอีเดนโกลานเป็นตัวแทนอิสราเอลนะครับ เตรียมเพลงที่มีชื่อว่า October Rain เข้าร่วมประกวดเวทีนี้ที่จัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมที่สวีเดนนะครับ รายงานสื่อต่างๆระบุว่าเพลงดังกล่าวเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษเป็นส่วนใหญ่แต่มีภาษาฮีบรูอยู่บ้าง มีการพูดถึงเหยื่อของการโจมตีโดยกลุ่มฮามาสวันที่ 7 ตุลาคมเข้าใส่อิสราเอลที่ไม่ทันตั้งตัวจนมีผู้เสียชีวิตมากมายนะครับ ซึ่งถ้าหากเป็นเรื่องนั้นเรื่องที่ว่านี้เป็นเรื่องจริงเนี่ยนักร้องสาวเชื้อสายรัสเซียอิสราเอลวัย 20 ปีคนนี้ก็ถือว่าทำผิดกฎของ Eurovision นะครับที่ห้ามไม่ให้มีการดึงเรื่องการเมืองมาใช้บนเวทีนี้ ก็มีการระบุว่า Euro Broadcasting Union นะครับซึ่งเป็นผู้จัดงานเนี่ย เปิดเผยว่าทีมงานกำลังอยู่ในการกระบวนการตรวจสอบเนื้อเพลงอยู่และยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายออกมา ทาง ผู้จัดงานนี้บอกด้วยว่าหากเนื้อเพลงนี้ขัดกฎจริง ก็จะขอให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยส่งเพลงใหม่หรือไม่ก็เปลี่ยนเนื้อเข้ามา ในส่วนของผู้ที่เป็นผู้ส่งเข้ามาจากอิสราเอลนะครับบอกว่าก็กำลังหารือเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน แต่ยืนยันว่าจะไม่มีการเปลี่ยนเพลงเป็นอันขาดก็เหมือนเป็นคำขู่ว่าถ้าไม่ให้ร้องก็จะไม่ร้องนะครับ
อืม ครับผม อีกเรื่องนะฮะซึ่งเป็นเรื่องของการประกาศรางวัลภาพยนตร์นะฮะซึ่งคราวนี้เป็นเวที SAG Awards นะครับภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์ Oppenheimer เดินหน้ากวาดรางวัลใหญ่นะฮะจากเวที Screen Actor Guild หรือว่า SAG Awards ครั้งล่าสุดไปนะครับหลังผงาดที่เป็นผู้ชนะเต็งหนึ่งหลายเวทีก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
เหลือเวลาอีกไม่นานก่อนที่จะมีการประกาศผลรางวัลออสการ์นะครับและหลายคนก็เชื่อมั่นว่าออปเพนไฮเมอร์จะเป็นผู้คว้ารางวัลสำคัญในเวทีออสการ์หลังจากที่ได้รับการเสนอเข้าชิงถึง 13 สาขาด้วยกันนะครับโดยเฉพาะเมื่อคิลเลียนเมอร์ฟี่และโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นะครับเพิ่งได้รางวัลนักแสดงนำและสมทบยอดเยี่ยมจากเวที SAG Awards ไปนะครับในการประกาศเมื่อคืนวานนี้นะครับซึ่งเป็นการจัดงานครั้งแรกหลังสมาคมนักแสดงแห่งนี้ทำการหยุดงานนับเดือนเพื่อประท้วงสตูดิโอผู้ผลิตภาพยนตร์เมื่อปีที่แล้วมีการถ่ายทอดสดผ่านแพลตฟอร์ม Netflix นะครับมาพร้อมกับการปรับเปลี่ยนรูปแบบที่ดำเนินมาหลายปี อย่างเช่นไม่มีโฆษณาคั่นนะฮะแล้วก็ผู้ร่วมรายการสามารถกล่าวสบถคำหยาบได้ทั้งยังมีการตัดสลับไปดูการสัมภาษณ์ผู้ชนะที่หลังเวทีเป็นระยะนะครับ
อืม
ที่ผ่านมาบางคนเชื่อว่าผลการประกาศจากเวทีนี้คือคำพยากรณ์ของผู้ที่จะชนะบนเวทีออสการ์แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งนะครับเพียงแต่ตัวเลขสถิตินั้นชี้ว่ามีโอกาสสูงมากที่ผู้ชนะจาก2เวทีนี้จะเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
นอกจากกรณีของออปเพนไฮเมอร์แล้วประเด็นที่ทำให้ผู้ติดตามผลประกาศรางวัล SAG ปีนี้ตื่นเต้นมากที่สุดก็คือการที่ลิลลี่แกรสโตนซึ่งเป็นนักแสดงหญิงเชื้อสายชนพื้นเมืองของอเมริกาได้รับรางวัลสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากผลงานในภาพยนตร์เรื่อง Killers of the Flower Moon นะครับ โดยเอาชนะคู่แข่งฝีมือดีหลายคนรวมถึงเอมมาสโตนจาก Poor Things ด้วยนะครับท่ามกลางเสียงเชียร์และปรบมืออย่างกึกก้องจากเพื่อนร่วมวงการและก็ผู้เข้าร่วมงานในส่วนของเมอร์ฟี่และดาวนี่จูเนียร์ที่ได้รับรางวัลจากเวทีลูกโลกทองคำและ BAFTA Awards จากสาขาเดียวกันนี้มาแล้วหลายคนเชื่อนะครับว่าทั้งสองน่าจะเป็นผู้ชนะในเวทีออสการ์ได้ไม่ยากเช่นกันนะครับคุณนพรัตน์คราวนี้อีกอันหนึ่งนะฮะเรื่องของภาพยนตร์เช่นกันแต่เป็นอันดับภาพยนตร์ซึ่งเรานำเสนอกันทุกสัปดาห์นะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็จะมาสรุปให้ฟังกันสั้นๆนะฮะอันดับหนึ่งก็ยังเป็นภาพยนตร์อัตชีวประวัติของบ๊อบมารีนะครับเรื่องบ๊อบมารี
อืม
One Love ยังคงเหนียวแน่นนะครับนำเงินเข้ากระเป๋าไปอีก 13.5 ล้านดอลลาร์นะครับอันดับ 2 เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันจากญี่ปุ่น
ครับ
Demon Slayer Kimetsu no Yaiba To the Hashira Training ชื่อยาวทีเดียวนะฮะเก็บเงินไป
ครับ
11.7 ล้านดอลลาร์อันดับ 3 Ordinary Angels นะครับ เก็บเงินไปที่ 6.5 ล้านดอลลาร์อันดับ 4 Madame Web นี่ถือว่าเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ทำท่าจะเป็นหนังคว่ำนะครับเก็บเงินไปได้อีก
ครับ
6 ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์ที่ 2 และอันดับ 5 เหนียวแน่นเหลือเกินสำหรับแอนิเมชัน
อืม
Migration เรื่องของนกอพยพนะครับเก็บเงินไปได้อีก
ครับ
3 ล้านดอลลาร์ในอันดับที่ 5 ครับ
ครับก็ทั้งหมดนี้นะครับคือรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยในวันนี้นะครับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลและคุณทรงพจน์สุภาผลต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พจน์คุณนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์
ยังมีเวทีไหนรอออพเพนไฮเมอร์อีกไหมคะ
ออสการ์ไงครับเดือนมีนาคมนี้มีการประกาศถือว่าเวทีใหญ่สุดท้ายของ ฤดูกาลการประกาศรางวัลของที่นี่แล้วของทั่วโลกแล้วกันนะครับเพราะว่าเวทีอื่นๆงานประกวดก็เราอาจจะไม่ค่อยรายงานเท่าไหร่แต่คนไทยจะรู้จักคือออสการ์คือ
อืม
SAG เมื่อวานนี่ก็คือว่ามาเงียบๆเหมือนกันเพราะจัดปกติก็จัดวันอาทิตย์กันเนาะตอนนี้เขาจัดวันเสาร์
ใช่ ก็เรียกว่ากวาดรางวัลมาตั้งแต่ลูกโลกทองคำมาบาฟต้ามา SAG Award แล้วเดี๋ยวก็รอดูกันที่ออสการ์นะครับสำหรับออปเพนไฮเมอร์
ครับ ได้ชมหรือยังครับคุณธีรรัตน์เรื่องนี้ออปเพนไฮเมอร์
ค่ะ ยังไม่ได้ดูเลยคุณนพรัตน์เล่าให้ฟังหน่อยใช้
เหมือนกันเลยครับ
อ่า
เวลา 1 นาที
ยังไม่ได้ชมเหมือนกันครับ <laughs> ตอนในโรงก็ไปไม่ถึงโรงครับ ตอนที่เขามาถ่ายใหม่จะเข้าชิง ผมก็ไม่ไปไม่ถึงโรงเหมือนกันครับ คงต้องรอดูตอนมันกลับมาสตรีมมิ่งแล้วครับ
อ๋อค่ะ เราก็เป็นประเภทติดตามเขานะ แต่ให้ไปนั่งดูไม่น่าจะได้ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นความสำเร็จมากมายทีเดียวใช่ไหมคุณทรงพจน์คุณนพรัตน์ที่ตามกันอยู่เนี่ยได้หลายเวทีมาก
ใช่ครับทั้งในส่วนของตัวหนังเองนะฮะซึ่งก็ได้รับคำยกย่องชมเชยมากเลยนะฮะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของนักแสดง
ใช่
ทั้งตัวเอกเคอร์เรียนเมอร์ฟี่
คิลเลียนเมอร์ฟี่แล้วก็โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์
แล้วก็ โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นี่ก็ได้รับรางวัลไปเยอะเลยนะฮะ
ฮะ
ก็ ต้องติดตามดูแล้วก็คู่หูคู่ขวัญที่ออกฉายพร้อมกันแล้วก็เก็บเงินไปพร้อมๆกันบาร์บี้ปรากฏว่าเงียบนะพอถึงฤดูการแจกรางวัลเนี่ยกลับกลายเป็นว่าบาร์บี้เนี่ยค่อนข้างเงียบทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็คาดหมายว่าจะตีคู่กันมาได้รับการเสนอชื่อ่
ก็บาร์บี้อืม อืม ใช
กันแต่ว่าก็นะฮะ
ก็เป็นประเด็นแล้วฮะเพราะที่ออสการ์เนี่ยไม่ได้เข้าชิงทั้งผู้กำกับแล้วก็นักแสดงนำหญิงซึ่งเป็นตัวขายของเรื่องเหมือนกันแต่เขาก็มีสปิริตเขาบอกก็ไม่เป็นไรก็หนังก็เข้าชิงหลายรางวัลอยู่ถึงว่าจะสู้ออปเพนไฮเมอร์ไม่ได้ก็ต้องรอดูติดตามอีกไม่ถึงเดือนนะครับก็จะมีการ
อืม อืม
ประกาศรางวัลออกมาละ
ค่ะ ใช่ใช่หนังที่มาคู่กันหายไปนะ แต่ไม่เป็นไร ติดตามกันต่อไปค่ะ
อืม
เวลาหมดแล้วขอบคุณเรื่องราวที่น่าสนใจมากจาก VOA นำโดยคุณทรงพจน์คุณนพรัตน์และทีมงานนะคะ วันนี้ลา